สวัสดีครับ BALL HDX ครับ วันนี้ก็มาพบกับรายการ Home Entertainment Expert นะครับ วันนี้อาจจะดูแปลกตาไปบ้าง เนื่องจากว่า ตอนนี้เขารณรงค์ ให้ทุกท่านทำงานที่บ้านกันนะครับ Work from home คำนี้หลายๆคนอาจจะ คุ้นเคยกันแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือมันมีเรื่องของเคอร์ฟิวที่กำหนดระยะเวลาในการ อยู่ภายในที่พักอาศัย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า ต้องเดินทางไปไลฟ์เนี่ย ก็จะลำบากนะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะเป็นการ พยายามที่จะไลฟ์จากที่บ้านนะครับ จากคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้พูดถึงเรื่องของการ set up ไปแล้วบ้างบางส่วนนะครับ แต่ว่ายังพูดไม่หมด หลายๆท่านก็อาจจะยังมีคำถามนะครับ แล้วก็มี คำถามเนี่ยส่งมาส่วนตัวผมก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า เราชุดเล็ก แล้วเราไม่มี การจ้าง ไปเซ็ตเนี่ย มันอาจจะดูแล้วไม่คุ้มนะครับ อาจจะเป็นชุดหลักหมื่นต้นๆ เสียค่าเซ็ตขั้นต่ำ ห้าพัน อาจจะดูแล้วมัน ไม่ค่อยคุ้มค่านะครับ ก็เลยอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ จริงๆ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเซตเองเนี่ย มันพอจะทำอะไรเบื้องต้นได้ไหมนะครับ ตัวนี้ผมก็เลย จะมาพูดให้ฟังว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเซตเองเนี่ย มันมี ความเชื่อหรือมันมีเทคนิคยังไงบ้างนะครับ วันนี้ คุยกันตรงนี้ดีกว่า อันดับแรกนะครับ ในเรื่องของการ set up ที่จะทำให้เสียงดีได้นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของตำแหน่งติดตั้งลำโพง ผมพูดไปแล้วนะครับ คราวที่แล้วตำแหน่งติดตั้งลำโพง ตำแหน่งติดตั้งลำโพงเนี่ย จะต้อง ใกล้เคียงนะครับ กับที่เขาแนะนำให้ติดตั้ง หรือว่าทางผู้ผลิตแนะนำให้ติดตั้ง ทางผู้ออกแบบระบบเสียงแนะนำให้ติดตั้ง เช่นระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง ระบบเสียง ห้าจุดหนึ่ง เนี่ย ก็จะประกอบไปด้วย สาม channel ด้านหน้าใช่ไหมครับ หน้าซ้ายหน้าขวา center แล้วก็สอง channel ที่อยู่ด้านหลัง ก็คือ surround ซ้าย surround ขวา แล้วก็อีกหนึ่งซับวูเฟอร์ ถ้าเกิดว่า เราเอาลำโพงสาม channel หน้าไว้ข้างหน้าถูกต้องแล้วนะครับ แต่บางท่านบางบ้านเนี่ย ไม่อยากจะเดินสาย ก็เลยเอาลำโพง surround เนี่ยไปไว้ข้างหน้าด้วยนะครับ ผมเห็นรูปรูปถ่ายบางครั้งบางทีเนี่ยเป็นแบบนั้น ถามว่ามันฟังได้ไหม มันฟังได้ครับ ฟังได้ แต่ว่าถามว่ามันถูกต้องไหม อย่างที่เขาต้องการไหม มันก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ เราควรจะติดตั้งลำโพงให้ถูกต้องนะครับ หรือให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ เขาระบุมุมมา เช่นลำโพง surround ซ้าย surround ขวาเนี่ย ถ้าเราจากตำแหน่งจุดนั่งเนี่ย ถ้าเรานั่งแล้วเนี่ย ก็ต้องอยู่ เก้าสิบ องศา นั่นคือข้างๆหูเรา หรือถอยหลังไปไม่เกิน หนึ่งร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาประมาณนี้นะครับ อันเนี้ยถ้าเราทำได้ก็จะดี เพราะว่าเขามีค่ามาให้แล้วว่ามันอยู่บวกลบเท่าไหร่ คำถามที่เกิดขึ้นก็คือ แล้วถ้าเราติดตั้งไม่ได้จริงๆ อาจจะเคยได้ยินว่ามีคนพูดว่า ติดตั้งผิดไม่เป็นไร ติดตั้งไม่ได้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราปรับ distance หรือ delay ช่วยได้ครับ ผมบอกเลยว่า ปรับ distance ไม่สามารถช่วยในการติดตั้งลำโพงผิดได้นะครับ distance เนี่ย มันใช้ปรับ เมื่อมีลำโพงตั้งแต่สองตัวขึ้นไปมาทำงานร่วมกันนะครับ ถ้าลำโพงตัวเดียวปรับ distance ให้ตายนะครับ เสียงก็ไม่เปลี่ยน ไม่เชื่อนะฮะ ลองไปปรับเล่นดูได้ เปิดลำโพงตัวเดียวแล้วปรับ distance ดูครับ สามสิบเซน ลองนั่งฟัง สองเมตรครึ่ง ลองนั่งฟัง เสียงเหมือนกันเป๊ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลำโพงทำงานร่วมกันสองตัวขึ้นไปเนี่ย มันจะมีเรื่องของการแทรกสอดของเสียงนะครับ ในแต่ละความถี่เนี่ย มันมีเรื่องของเวลาเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นการติดตั้งลำโพงระยะใกล้ไกลไม่เท่ากันเนี่ย มันจะมีผลต่อเสียงที่วิ่งมาถึงหูเรา วิธีการชดเชยเนี่ยเขาก็เลยสร้างตัว delay หรือว่า distance ขึ้นมานะครับ ลองคิดดูว่าถ้าลำโพงเราติดอยู่ข้างหูนะครับ เวลาลำโพงดังลำโพงเดียว เราก็จะรู้ว่าเสียงมันอยู่ข้างหู ถูกต้องไหมครับ แต่ถ้าเราเปิดลำโพงสองตัวคือหน้าซ้ายอ่าหน้าหน้าขวากับ surround ซ้ายอ่า surround ขวานะครับ เวลาที่คุณปรับ distance ถูกต้องแล้วเนี่ย เวลาลำโพงสองตัวนี้มันทำงานเนี่ย มันจะต้องเกิดสิ่งที่เรียกว่าเสียงเสมือนหรือ phantom image ระหว่างลำโพงคู่นี้นะครับ อันนี้เห็นไหมฮะว่าถ้าเกิดว่าลำโพงมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปทำงานร่วมกัน มันจะแล้วเซตถูกต้องเนี่ย เสียงมันจะสามารถที่จะอยู่ระหว่างลำโพงสองตัวนั้นได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลำโพงดังตัวเดียวปุ๊บเนี่ย เสียงเราก็จะจับได้ทันทีว่ามันออกมาจากลำโพงตัวนั้น จุดตรงนั้น เพราะฉะนั้น ขอให้ลืมไปนะครับว่าไอ้ที่เขาบอกมาว่าปรับ distance เนี่ยสามารถชดเชยการติดตั้งลำโพงไม่ถูกต้องได้เนี่ย อันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะครับ เราต้องพยายามติดตั้งลำโพงให้ถูกต้องก่อนครับ อันดับต่อไปนะครับ จุดที่จะยากที่สุดในระบบโฮมเธียเตอร์นะครับ ก็คือ ซับวูเฟอร์ ซับวูเฟอร์เนี่ยลำโพงส่วนใหญ่นะครับในระบบโฮมเธียเตอร์เนี่ยมันจะตัวไม่ใหญ่ หรือต่อให้มันตัวใหญ่ก็ตาม ถ้าเกิดว่ากำลังขับของ power คุณมันไม่ถึงเนี่ย มันก็จะยังไม่สามารถขับลำโพงคู่นั้นได้ โดยเฉพาะความถี่ที่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย เฮิรตซ์ลงมา อันนี้ยังไม่รวมในส่วนของตัวค่า room mode ของห้องที่จะมีผลกับความถี่ต่ำของห้องนะครับ มันไม่ใช่ว่าจะเอาลำโพงวางตรงไหน ก็ได้ แล้วจะทำให้เสียงในตำแหน่งที่นั่งฟังเนี่ยมันดีนะ เขาก็เลยแนะนำว่า ให้ตัดลำโพงเป็น small นะครับ หรือการใช้ bass management ส่วนเรื่องของ ตัว crossover เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะแนะนำให้เริ่มที่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์ก่อน แล้วเพื่อที่จะให้ความถี่ที่ต่ำกว่าตรงนี้เนี่ย ให้ subwoofer ทำงาน แล้วก็ไปย้ายตำแหน่งหาตำแหน่ง subwoofer ที่ดีที่สุด ที่จะทำให้เสียงดีที่สุดในตำแหน่งที่เรานั่งฟังนะครับ ตรงนี้ ผมจะบอกเลยนะครับ subwoofer นะครับ subwoofer เนี่ย ต้องอยู่ตรงไหน ซับวูเฟอร์เนี่ยอยู่ตรงไหนของห้องก็ได้นะครับ หมายความว่าอะไร เอ๊ะ เราตั้งซับวูเฟอร์ตรงไหนก็เสียงดีเหรอ ไม่ใช่นะฮะ หมายความว่าตำแหน่งของซับวูเฟอร์ที่จะทำให้เสียงเนี่ยในตำแหน่งที่นั่งฟังเนี่ยมันดีเนี่ย มันจะอาจจะอยู่ตรงส่วนไหนของห้องก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า หน้าซ้ายหน้าขวา ข้างข้าง ข้างข้างขวา ข้างข้างซ้าย ด้านหลังซ้าย ด้านหลังขวา ได้ทั้งนั้นนะครับ ไม่ได้มีระบุว่าลำโพงซับวูเฟอร์ต้องอยู่ด้านหน้าเท่านั้นนะ ลำโพงซับวูเฟอร์ต้องอยู่ข้างซ้ายมือเท่านั้นนะ ข้างขวามือหรืออยู่ข้างหลังเท่านั้นนะ ไม่ใช่เลยนะครับ ความถี่ต่ำ มัน ทำงานโดยมีผลกระทบโดยตรงกับตัว room ของห้อง เพราะฉะนั้น ตรงไหนที่วางแล้ว ทำให้จุดที่นั่งฟังเสียงดีก็คือก็คือตรงนั้นได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่า หลาย ๆ ท่านอาจจะยังคิดว่า เอ๊ะ แล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าซับวูเฟอร์มาอยู่กลางกลางห้องเลยล่ะ แล้วยังมันจะได้เหรอ ถ้าถามผมเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันเป็นห้อง home theater ห้อง home cinema ที่ซีเรียสจริง ๆ นะครับ ไม่ได้แคร์ในเรื่องของความสวยงาม ไม่ได้แคร์ในเรื่องของความเรียบร้อย ถามว่าทำได้ไหมทำได้ วางตรงนั้นได้เลยนะครับ อย่างห้องที่ผมไปปรับมาเนี่ย บางห้องก็อยู่ข้างหน้าได้นะครับ หน้าซ้ายหน้าขวาได้ บางห้องวางข้างหน้าของตู้ ขยับให้ตายแล้ว ก็ไม่ได้ไม่ดี เสียงเบสที่ตกตำแหน่งที่นั่งไม่ดีนะครับ ก็ต้องย้ายไปไว้หลังห้อง ย้ายไปไว้ด้าน ข้างผนังไม่ว่าผนังซ้ายหรือผนังขวานะครับ ตรงนี้ อย่าลืมว่าตำแหน่งซับวูเฟอร์ มันไม่ได้ fix ว่ามันต้องอยู่ด้านหน้าเท่านั้น ด้านข้างเท่านั้น ด้านหลังเท่านั้นนะครับ ขอให้หาให้เจอนะครับว่า ตั้งตรงไหนแล้วเสียงดีที่สุดนะครับ ตอนนี้กลับมาว่า พอตรงนี้มันจะมีข้อจำกัดในเรื่องของอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือในเรื่องของความสวยงาม กับ ตำแหน่งที่ จะทำให้เวลาเราเดินในห้อง ไม่ไปสะดุดล้ม นะครับซับวูเฟอร์ ถ้าอยู่ในห้อง home cinema ใช้โปรเจคเตอร์เนี่ยยังไงเราก็ต้องปิดไฟมืดนะครับถ้าเกิดว่าเราตั้งลำโพงซับวูเฟอร์ ให้มันอยู่กลางห้องแล้วถ้าเราอยู่คนเดียวก็โอเคแต่ถ้ามี สมาชิกในครอบครัว มาดูด้วยอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการสะดุดล้มได้บ้างนะครับ ถ้าเป็นกรณีนี้เนี่ย เราก็ต้องเลือกละ ว่า เราอาจจะต้องแอบไปไว้มุมใดสักมุมหนึ่งนะครับ อาจจะต้องยอมเสียในเรื่องของเสียงที่ดีที่สุดไป แต่ได้ในเรื่องของความเรียบร้อยและความปลอดภัยตามมานะครับ ตรงนี้ มันก็จะมีวิธีแก้ ถ้าเวลาซับวูเฟอร์เนี่ยมันอยู่ใกล้ผนังมากเกินไปมันจะพบว่า เสียงต่ำความถี่ต่ำเนี่ย เช่น ตั้งแต่หกสิบลงไปเนี่ย อาจจะมีปัญหาเพิ่มขึ้นมาเนื่องจากการสะท้อนของผนังกับพื้นนะครับ ถ้า preprocessor ตัวนั้นนะครับ มี อี คิว ก็สามารถที่จะใช้ อี คิว เนี่ย ช่วยลดในส่วนที่มัน ล้นๆออกไปนี้ได้นะครับแต่ว่าเบื้องต้นถ้าเกิดว่า ไม่มี อี คิว และอยากจะ ลดจำนวนของเสียงเบสลงไปเนี่ย ก็ลองดึงออกจากผนังออกมา ให้ได้มากกว่าเดิมนะครับ นี้ ซับวูเฟอร์ตัวเดียว บางห้อง ก็ฟังได้แล้วนะครับแต่ข้อเสียของซับวูเฟอร์ตัวเดียวก็คือว่า เขาเรียกว่า bass variation นะครับก็คือถ้าเกิดว่ามีที่นั่งเดียวอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาเลย แต่ถ้าเกิดว่ามีที่นั่งหลายๆที่นั่งเมื่อไหร่เช่นมีที่นั่งสามที่นั่งเมื่อไหร่ หรือที่นั่งมากกว่าหนึ่งที่นั่งเมื่อไหร่นะครับ การที่เราขยับตัวเนี่ยออกไปแค่ประมาณหนึ่งฟุตหรือสามสิบเซนเนี่ย สามารถที่จะเปลี่ยนเสียงเบส ที่เกิดขึ้นตรงนั้นได้เลยนะครับเนื่องจากสภาพของห้อง room mode ของห้องการสะท้อนของห้องนะครับ การที่มีซับวูเฟอร์มากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาตรงนี้ได้ นะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าเราเอาซับวูเฟอร์เนี่ยไปวางซ้อนกันกับตัวเดิมนะการวางซ้อนกันกับตัวเดิมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าใน การเล่น home cinema ก็คือว่าเราอยากได้ เสียงที่มันดังมากขึ้น เราเปิดเร่งดังซับวูเฟอร์ ต้องการ ให้มันดังมากขึ้นนะครับ นอกจากเรื่องการซ้อนซับวูเฟอร์เพื่อทำให้มันเพิ่มความดังเข้าไปนะครับ อันนี้กลับมาที่ สมมติว่ามีหลายที่นั่งอยากจะให้เสียง sub เนี่ยเสียงความถี่ต่ำเนี่ย ในแต่ละที่นั่งเนี่ยมันต่างกันไม่เยอะเนี่ย ก็ต้องเพิ่มซับวูเฟอร์เข้าไปนะครับโดยการเพิ่มซับวูเฟอร์เนี่ย ก็จะต้องวางในตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งเดิมนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าตัวแรกวางไว้หน้าขวา อีกตัวหนึ่งอาจจะลองวางหน้าซ้าย ในระยะเท่าๆกันนะครับหรืออีกตัวหนึ่งอาจจะลองวางด้านหลัง วางในกะในมุมทะแยงนะครับ แล้วก็ลองมานั่งฟังดูนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับการมี sub มากมากมากนะครับ คือมากกว่าหนึ่งตัวขึ้นไปเนี่ยแล้วเซตลง มันก็จะดี กว่าการมี sub ตัวเดียวแน่นอนนะครับ อีกคำถามหนึ่งที่มักจะ ถามกันเสมอๆก็คือว่า เอ๊ะ ถ้าเรามี sub หลายตัวเนี่ย มันจำเป็นที่จะต้องเป็นยี่ห้อเดียวกัน รุ่นเดียวกัน แบบเดียวกันไหมตู้เปิดตู้ปิดอะไรพวกนี้นะครับ จริงๆแล้วนะครับ เบื้องหลังของเรื่องนี้มันมีอยู่ที่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วนะฮะถ้าคุณไปถามคนที่เป็นคนวางระบบ หรือคนเป็นคน set up เนี่ย มักจะได้คำตอบว่าควรจะเป็นตู้เดียวกันรุ่นเดียวกันนะครับ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เซตง่ายครับ มันจะเซตง่ายกว่าที่จะใช้ sub คนละรุ่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งตู้หนึ่งตู้เปิดตู้หนึ่งตู้ปิดนะครับ เพราะว่าเรื่องของ การตอบสนองของเสียง sub ของแต่ละตัวเนี่ย แม้ว่าจะปล่อยความถี่เท่ากัน ยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เข้าไปนะครับ แต่เสียงที่ออกมาบุคลิกเสียงที่ออกมา ความเร็ว หรือบุคลิกเฉพาะตัวของความถี่ที่ออกมาจากตัว sub เนี่ยมันก็ไม่เหมือนกัน เราเคยได้ยินว่าซับวูเฟอร์ที่เป็นตู้ปิดเนี่ยมันจะไว ซับวูเฟอร์ที่เป็นตู้เปิดมันจะช้า นะครับ ตัวอย่างตัวนี้ถ้าเราเอาสองตู้นี้ มาใช้ร่วมกันตัวหนึ่งไวตัวหนึ่งช้า มันจะลำบากละ นะครับ ถามว่ามันเซตให้มันทำงานร่วมกันได้ไหม เซตได้ แต่ยากครับยาก ถ้ายิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้ายิ่งต้องทำเองเนี่ย แล้วไม่มีประสบการณ์เลยนะฮะ ผมบอกเลยว่า โอกาสจะลงตัวเนี่ยยากมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่า ปรับ crossover ให้มันทำงานอยู่ในย่านเดียวกันด้วยแล้วเนี่ย ค่อนข้างยากถึงยากที่สุดเลยนะฮะ ซับวูเฟอร์ ในระบบ home theater เป็นอะไรที่ปรับยากที่สุดแล้วนะครับ และก็ไม่มีทางลัดด้วย จะปรับเป็นได้เนี่ย ต้องฝึก ฝึกฟัง นะครับ ผมแนะวิธีแนะวิธีปรับซับวูเฟอร์นะครับ ผมเคยพูดไปแล้วเรื่องของ distance subwoofer เนี่ย สมมุติว่าเราหา เราคิดว่าเราปรับ distance ของลำโพงหลักทั้งหมดได้ถูกต้องแล้วนะครับ distance subwoofer เนี่ยจะเริ่มปรับยังไง อ่า อันดับแรกนะครับ อาจจะลอง ปรับ distance ของตัว subwoofer เนี่ยให้เท่ากับ distance คู่หน้าก่อนก็ได้ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าตัว subwoofer เนี่ยมีปุ่มปรับเฟส ศูนย์ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเนี่ยให้ลองหมุนสลับกันระหว่างศูนย์กับหนึ่งร้อยแปดสิบ ว่าอันไหน ให้เสียงที่มันมีน้ำหนักมากกว่านะครับหรือเสียงที่มันดังกว่าก็ได้นะครับ อันนี้อันดับแรก อันดับที่สอง เวลาปรับ distance เนี่ยนะครับ อย่าไปฟังเฉพาะเจาะจงว่าความถี่ใดความถี่หนึ่ง เช่นไปเปิดไฟล์ test แปดสิบเฮิร์ตซ์ แล้วก็ปรับให้ แปดสิบเฮิร์ตซ์เนี่ยมันดังที่สุดใช่แล้ว ผมบอกเลยว่าถ้าบังเอิญโชคดีก็อาจจะใช่ แต่ถ้าบังเอิญมันไม่ได้โชคดีมันก็อาจไม่ใช่นะครับ มันมีเรื่องของเสียงเขาเรียกว่าจังหวะของเสียงที่มันจะต้องสอดคล้องกับลำโพงตัวอื่นนะครับ ตัวนี้เนี่ย เนื่องจากว่าซับวูเฟอร์เนี่ยมันไม่ได้ทำงานแค่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์อย่างเดียว มาทำงาน เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ มาทำงาน หนึ่งร้อย เฮิร์ตซ์ มาทำงาน เจ็ดสิบ เฮิร์ตซ์ หกสิบ เฮิร์ตซ์ และแต่ละความถี่พวกนี้มันก็มีความยาวคลื่นไม่เท่ากันนะครับ บางครั้งบางทีเนี่ยเราปรับ แปดสิบ เฮิร์ตซ์ได้ดังขึ้นแล้ว เรียกว่า in phase ที่ แปดสิบ เฮิร์ตซ์แล้วกัน แต่ว่าจังหวะของเสียงเบส ชุดของเสียงเบสที่มันมาจากลำโพงหน้าเนี่ย กับที่มันมาจากซับวูเฟอร์เนี่ย มันยังไม่ประสานกันนะครับ ตัวนี้จะต้องปรับ distance ของซับวูเฟอร์นะครับ วิธีการปรับผมเคยแนะนำไปแล้วก็คือว่าเริ่มต้นเนี่ยให้ปรับทีละ สามสิบ เซน สมมติว่าตอนแรกตั้งไว้เท่าคู่หน้าใช่ไหมครับ ลองเพิ่มไปทีละ สามสิบ เซนนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆ ไม่ต้องไปแบบซีเรียสเลยว่าเลขที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะครับ แล้วก็ฟังนะครับ ถ้าเราฟังโดยปกติแล้วถ้าเราฟังเสียงเบสจากซับวูเฟอร์ยังฟังรู้ว่าเสียงเบสมาจากซับวูเฟอร์นะครับ ให้สังเกตดูว่าจังหวะของเสียงที่มาจากซับวูเฟอร์เนี่ยมันช้าหรือมันเร็วกว่าลำโพงคู่หน้า ถ้ามันช้ากว่า โดยปกติแล้วเราจะต้องเพิ่ม distance ให้ซับวูเฟอร์นะครับ เพิ่มการเพิ่ม distance ให้ซับวูเฟอร์จาก สอง เมตร เป็น สาม เมตร เป็น สี่ เมตร เป็น ห้า เมตร มันจะทำให้ซับวูเฟอร์เนี่ยเสียงของมันเนี่ยมาถึงจุดที่นั่งฟังเร็วขึ้นนะครับ เปรับให้มันมาถึงเร็วพร้อมกันกับลำโพงคู่หน้า ถึงตรงจุดนี้เนี่ยผมมาเข้าใจว่ามันอาจจะยาก แต่ว่ามันต้องฟังแล้วจับสังเกตดีๆนะครับ วิธีที่จะฝึกฟังให้ง่ายที่สุดก็คือฟังลำโพงสอง channel แบบสเตอริโอไม่ต้องเปิดซับวูเฟอร์แล้วก็ฟังเพลงที่มีเบสที่เป็นจังหวะชัดๆ ไม่ต้องเป็นเพลงที่มีเบสซับซ้อน แต่ขอให้เป็นอย่างเช่น ถ้ามีกลองก็ตุ๊บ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 นะครับ ไม่ต้องให้มันสลับซับซ้อนเพื่อที่จะฟังให้เราจับจุดให้ได้ว่าไอ้คำว่าจังหวะของเสียงเบสเนี่ยที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ แล้วหลังจากนั้นลองเปิดซับวูเฟอร์แล้วฟังดูซิว่าเสียงตุ๊บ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 จากลำโพงหน้ากับซับวูเฟอร์เนี่ยมันสอดคล้องมันลิงก์กันหรือยัง มันมีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้นไหมนะครับ เมื่อกี้ผมบอกว่าถ้าฟังแล้วเสียงจากซับวูเฟอร์มันมา รู้สึกว่าตุ๊บจากซับวูเฟอร์มาช้าเนี่ยให้เพิ่ม distance ก็ขึ้นไปนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราฟังแล้วเสียงมันตุ๊บจากซับวูเฟอร์มันมาก่อนที่ตุ๊บจากตัวลำโพงหน้าเนี่ย ก็ลด delay ลงไป ลด distance ลงไปนะครับ จาก สาม เมตร ก็ลดเหลือ สองจุดห้า ลดเหลือ สอง เมตรนะครับ ตัวนี้ ลองเพิ่มลด แล้วก็ฟังไปจนกว่า มันจะเข้ากันได้นะครับ sync กันได้ จุดนั้นแหละครับ เขาจะเรียกว่า มันทั้ง in time ก็คือ จังหวะของเสียงเบสที่มาจากตัว ลำโพงหน้า หรือลำโพงใดก็ตามกับซับวูเฟอร์เนี่ย มันสอดคล้องกันพอดีนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิดเสียงซับวูเฟอร์ปุ๊บ แล้วเสียงเบสมันดังขึ้น อันนี้ก็จะเรียกว่า in phase ด้วยนะครับ ไม่งงใช่ไหมฮะ ไม่งงเนาะโอเค วันนี้ต่อไปเมื่อกี้คุยกันเรื่องของตำแหน่งติดตั้งลำโพงไปแล้วนะครับ ตำแหน่งซับวูเฟอร์ไปแล้วนะครับ การปรับซับวูเฟอร์ไปแล้วนะครับ อีกที่อีกอันหนึ่งวิธีการปรับซับวูเฟอร์มากกว่าหนึ่งตัว นะ ถ้าเกิดว่า ท่านปรับ ถ้าท่านมีซับวูเฟอร์มากกว่าหนึ่งตัวนะครับ วิธีการปรับซับวูเฟอร์ ท่านต้องปรับตัวแรกให้ได้ก่อน นะครับ ปรับตัวแรกด้วยวิธีการที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี้ย ปรับตัวแรกให้ได้ก่อน หลังจากนั้น ถ้าเป็นวิธีการผมนะ ผมจะปิดลำโพงหน้า เปิดลำโพงซับวูเฟอร์ เอาไอ้ตัวแรกที่ปรับได้แล้วนะเอาไว้ แล้วก็เปิดตัวที่สอง แล้วก็ปรับตัวที่สองเนี่ยให้เหมือนให้มันสอดคล้องกับตัวแรก นะครับ อย่าไปปรับกับตัวลำโพง main เพราะว่า เดี๋ยวจะสับสน และคราวนี้ ซับวูเฟอร์สองตัวมันจะทำงานไม่สอดคล้องกันแล้ว ถ้ามีซับวูเฟอร์ตัวที่สามตัวที่สี่ก็ตัวที่สามก็ปรับให้มันเข้ากับตัวแรก ตัวที่สี่ก็ปรับให้มันเข้ากับตัวแรก นะครับ อันนี้จริงๆแล้วมันจะมีเรื่องของ รายละเอียดที่มันลึกกว่านี้นะครับ เพราะว่าซับวูเฟอร์สองตัวมันทำงานร่วมกันแล้วเนี่ย เวลามันสอดสอดกันได้แล้วเนี่ย มันก็จะมีเรื่องของการเสริมกันนะครับ บางความถี่ก็อาจจะโด่งขึ้นมา อันนี้ก็ต้อง มีการชดเชย อาจจะชดเชยด้วย Equalizer อี คิว ที่อยู่ในตัว Pre-Pro ถ้ามีนะครับ หรือ อาจจะต้องใช้ ดี เอส พี แยกที่มาปรับตั้งตรงนี้ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าใช้ซับวูเฟอร์มากกว่าหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ถ้ายังเป็น ยี่ห้อรุ่นเดียวกันนะครับ หรือว่ารุ่นไม่ต่างกันมากวางในแบบสมมาตรนะครับ คือห่างออกไป ห่างออกไปทางซ้ายออกไปทางขวาเท่ากัน คือสมมาตรเหมือนลำโพงคู่หน้าซ้ายขวาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว ดี เอส พี อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ ลำโพงไม่เหมือนกัน คนละรุ่น คนละยี่ห้อ ตู้หนึ่งตู้ปิด ตู้หนึ่งตู้เปิด ตู้หนึ่งไว้หน้า ตู้หนึ่งไว้หลังแบบนี้นะครับ อาจจะต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือ ดี เอส พี เดี๋ยวถ้ามีเวลานะครับ ค่อยมาคุยเรื่อง ดี เอส พี กันอีกครั้งว่าไอ้ ดี เอส พี ที่ผมว่าเนี่ย หน้าที่มันเอาไว้ทำอะไรนะครับ แล้วมันใช้ยังไงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความสูงลำโพง ความสูงลำโพงลำโพงหลักนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเราไปอ่านเขาก็จะบอกว่าลำโพง ที่อยู่ในระดับหรือในระนาบทั้งหมดเนี่ยควรจะสูงระดับหู คำว่าระดับหูก็คือ acoustic center นะครับ acoustic center คือระยะระหว่างตัว woofer กลาง woofer กับกลาง tweeter นะครับขีดหากัน แล้วจุดกลางระหว่าง woofer กับ tweeter ตรงนั้นนั่นแหละเรียกว่า acoustic center ตรงจุดนั้นเนี่ย ก็คือให้อยู่ระดับหูนะครับ แต่ว่าเวลา ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย อาจจะอยู่สูงกว่าระดับหูได้นะครับตัวนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่อย่าสูงสูงมากนะครับมันจะมีเรื่องของ มุมกระจายเสียงของลำโพงเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ โดยเฉพาะลำโพง surround นะครับลำโพง surround เนี่ยถ้าเป็นยุค Immersive Sound นะครับ Dolby Atmos ดี เอส เอ็กซ์ พวกนี้นะครับเขาจะแนะนำว่าให้ติดไว้ที่ระดับหูนะครับ แต่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ติดระดับหูเนี่ยเขาอนุโลมให้ติดได้เนี่ย สูงไม่เกิน หนึ่งจุดสองห้า เท่าของระดับหูนะครับก็คือประมาณสูงเพิ่มอีกประมาณ หกสิบ เซนเท่านั้นนะครับ ไม่สูงไปกว่านี้เพื่อที่จะได้แยกชั้นระหว่าง ลำโพง surround กับลำโพง overhead นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือลำโพง การติดตั้งลำโพง surround สูงๆเนี่ย ไม่สามารถทดแทนการติดตั้งลำโพง overhead ได้นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าไม่ได้นะครับถึงแม้จะติดสูงแล้ว เอียงหัวลำโพงลงมาเนี่ย ก็ไม่ได้มันจะกลับไปที่ผมบอกเมื่อกี้คือเวลาลำโพงมันทำงานตัวเดียวเนี่ย เราก็จะฟังออกอยู่ดีว่าตำแหน่งลำโพงมันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับ คน mix มา mix มาเนี่ยอยาก mix มาให้เสียงมันอยู่ข้างๆเนี่ย แต่ปรากฏว่าพอเสียงมันไปดังลำโพงตัวเดียวมันไปอยู่ข้างบน นะครับอันนี้ไม่ใช่แล้วนะครับอันนี้ไม่ไม่ถูกต้องนะครับแต่ถามว่าทำได้ไหม ทำได้นะครับ ถ้าชอบก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถามว่ามันผิดจากสิ่งที่ เขาแนะนำให้มันเป็นไหมก็ต้องยอมรับว่ามันผิดจากสิ่งที่แนะนำที่ทาง เจ้าของระบบเสียงแนะนำนะครับแต่ถ้าชอบฟังแบบนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าทำได้ก็ควรจะทำให้มันถูกต้องนะครับ หมดหรือยังฮะวันนี้เรามีเรื่องของตัวการติดตั้งลำโพงนะครับซับวูเฟอร์ ตำแหน่งลำโพงนะครับโอเค ก็ วันนี้ผมคิดว่าน่าจะ พอแค่นี้ดีกว่านะครับแล้วก็ ถ้ามีคำถามสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะ ติดต่อมาได้โดยตรงนะครับ ที่จูน by เอช เอ็กซ์ หรือติดต่อไปที่ Gxotic Cinema จะส่งเป็นข้อความจะส่งเป็นไลน์มาได้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ลำโพง Procella Audio นะครับ Power Amp เอ ที ไอ Preprocessor Arculus นะครับ Power Amp Lab Open นะครับ วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ